เป็นที่แน่นอนแล้วว่าสี่หนุ่ม Silly Fools คงจะไม่กลับมาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอีก ซึ่งโต Silly Fools จะออกอัลบั้มเดี่ยว ในขณะที่วง Silly Fools จะหานักร้องคนใหม่ และแค่การแถลงข่าววันนี้นะคะ ทั้งสี่หนุ่มก็ไม่ยอมเผชิญหน้าออกมาเปิดใจพร้อมกัน คาดว่าวง Silly Fools คงจะขัดแย้งกันอย่างหนัก เนื่องจากผลประโยชน์ที่ตามมาจากชื่อเสียงและความโด่งดัง และสิ่งที่สร้างความตกใจให้กับสื่อมวลชน คือการลุกออกจากห้องแถลงข่าวของสมาชิก 3 ใน 4 ยกเว้นนักร้องนำโต Silly Fools โดยพูดเพียงสั้นๆว่าให้นักร้องนำเป็นผู้ลงมาแถลงกับสื่อมวลชนเอง โต Silly Fools เปิดใจว่าสมาชิก 3 ใน 4 เป็นคนโหวตให้มีการเปลี่ยนนักร้องนำเพราะรับไม่ได้กับแนวคิดของโต Silly Fools นอกจากนั้นนักร้องนำเจ้าของเสียงร้องทรงเสน่ห์ให้เหตุผลว่า
มันไม่ใช่ประเด็น แล้วก็มีข่าวว่าวงไม่มีจะกินโหแล้ว โตเขาอาจจะไม่สนใจวงอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่า
ช่วงหลังแนวคิดไม่ตรงกัน ดังนั้นตนจึงออกมาหาแนวทางการทำงานเพลงแบบใหม่ แหล่งข่าววงในบนตึกแกรมมี่เปิดเผยว่าผู้บริหารทุกระดับได้เข้ามาไกล่เกลี่ยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแต่ไม่เป็นผลจนคุณไพบูลย์ต้องเรียกพบ
แฟนเพลงคิดว่า อยากให้คนไปดูคอนเสิร์ต ในอนาคต
แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น